ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถเกี่ยวครับ อ้ายเขียนล้อเหล็กสิพามาเบิ่งรถเกี่ยวครับ ไปไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวมาแล้ว ไข่ไก่ครับเนี่ย ไข่ไก่อยู่ซุ้มเอา ปีนกันเทมาแล้วครับ เจ้าเร็วครับมือเนี่ย เขาตั้ง มาแล้วครับ คันใหญ่ครับมือเนี่ยคันใหญ่ มีหลังคาพร้อมครับ เจ้าฝีมือครับ ดูลักษณะทางแล้วมันเป็นขี้ตมไหมครับ ฝีมือครับฝีมือ อ่ะ ไม่ได้ขี้ตม มาไกลเหรอครับมาไกลเนาะ พวกขันหมดใหญ่ครับ ครับ โอ้เร็วครับเร็ว ไปเมื่อวานแล้วครับ ได้ซูมเอาครับมือกล้องได้ซูมเอา เดี๋ยวย้ำมาเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ ไปแล้วครับ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับเป็นร่องเป็นร่องเป็นห้องไปเลยว่ะ มือกล้องไปบ่ได้ครับเนี่ย คุณน่ะน้ำ น้ำเหมืองครับทั้งนี้เพิ่นห้องน้ำเหมืองกะร่องน้ำนะครับ ไปแล้วครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ อ้ายเขียนล้อเหล็กครับครับผม ขอบคุณครับ